สวัสดีครับ FCTP ทุกท่านนะครับ หลายวันแล้วไม่ได้เข้ามาส่องที่จำปาดงเนาะที่นาลุงพล วันนี้ก็ได้เข้าไปส่องดู ที่นาลุงพล หลังจากที่กลุ่มบรรดาลุงพลและก็ยูทูบเบอร์ ไปร่วมทำบุญกับแม่นกน้อยพิษณุโลก ไปกันหลายวันเลยนะครับวันนี้ก็ได้เข้าไปส่องที่นาลุงพลเนาะก็เห็นจ่าเอ็มเนาะ คอยดูแลที่ลานองค์ปู่ กับหลายๆท่านที่ยังคงอยู่ที่ลานองค์ปู่นะเพื่อดูแลเนาะดูแลตอนที่ลุงป้าไม่อยู่นะครับลุงกับป้าและก็กลุ่มบรรดายูทูบเบอร์ที่ไปร่วมงาน ทำบุญที่พิษณุโลกบ้านแม่นกน้อยเนาะ หลังจากที่ไปดูกิจการต่างๆของแม่นกน้อย หลังจากนั้นก็พากันกลับเนาะก็ขากลับมานี่ก็แวะไปเที่ยวชมบรรยากาศ ธรรมชาติเนาะที่ภูทับเบิกเพชรบูรณ์เนาะ ช่องเสือพาไปถ่ายให้ดู สวยมากๆเลยที่ภูทับเบิกนะครับ ถึงแม้ว่าลุงพลจะไปเที่ยวเนาะก็ยังเจอ FC ขอถ่ายรูปอยู่นะครับ อย่างมีความสุขเนาะทางฝั่งลุงพลป้าแตนนี่มีแต่ความสุขนะครับในชีวิตประจำวันมีแต่สิ่งดีๆนะเข้ามาตลอด ชีวิตมีความสุขนะครับสังเกตได้เลยนะครับ FC ทุกๆท่าน เราลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นใจเนี่ยนะปัญหาไม่สิ้นสุด เพราะว่าสิ่งที่ตนเองกระทำลงไปนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะ ทำให้พี่เขยตนเองต้อง ตกทุกข์ได้ยากเนาะ จากการ เอาคดีไปให้พี่เขยของตนเองนะครับทุกวันนี้เริ่มกระจ่างแจ้งขึ้นมาทุกวันทุกวันนะครับ ผ่านมาเนี่ย4 ปีเนี่ย สังคมเริ่มตาสว่างแล้วนะครับ เมฆหมอกต่างๆที่ปกคลุม หมู่บ้าน สี่กอตอนนี้กำลัง เริ่มกระจ่างคลี่คลายออกไปหมด เริ่มใสสว่างกระจ่างตาเลยนะครับ แล้วก็ความสว่างไสวในสติปัญญาของคนเนาะของผู้คนที่ได้เฝ้าติดตามคดีนี้ตั้งแต่แรกๆนะ FC ตั้งแต่แรกเขารู้อะไรเป็นอะไรนะแต่ก็ยังมีบรรดาที่เขาไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรกนั่นแหละเขาก็หลงผิด ทุกวันนี้เริ่มกระจ่างเห็นไหม เรามองเห็นชัดเจนเลยนะครับ คนผิดคนถูก นะมันมีให้เห็น ชีวิต การเป็นอยู่ทุกวันนี้ใครมีความสุขใครกำลังตกนรกทั้งเป็นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะหลอกลวง บางสิ่งบางอย่างได้แต่กฎธรรมชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์เขาเห็นเขามองออกเขาดูออกว่าใครดีหรือไม่ดี นะ ทุกวันนี้เป็นยังไงล่ะหลักฐานต่างๆที่ช่องใหม่ชาละวันออกมาแฉเห็นไหม ตั้งแต่คลิป ที่ ไลฟ์สดเห็นไหม มันมีพิรุธเยอะแยะเลยสิ่งที่พิรุธนะ แม่ผู้เสียสูญนี่ยิ้มแฉ่งเลยอะในคลิป ที่น้า คนหนึ่งไลฟ์สดในวันที่ลูกสาวหายอะ พบรองเท้าแล้วก็ยังไม่กระตือรือร้นที่จะดิ้นรนไปหาลูกหาเต้า ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะ เสาะแสวงหาลูกเลย เพราะว่าเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้ว ว่าคลิปหลุดต่างๆนะเนาะ คนที่ติดตามตั้งแต่แรกก็รู้แล้วว่าคนบ้านสี่หลังนั่นแหละเขารู้แล้วว่าเด็กตายนะแต่เขาปิดนะปิดมิดชิดตัววันนี้เขาก็เริ่ม ออกมาแชร์กันเองเห็นไหม เขามีความสุขกันที่ไหน ยิ่งคำสาบานของลุง สาปแช่งเอาไว้บ้านแตกสลายขาดมันก็เป็นอย่างนั้นจริง หากลุงไม่ได้ทำผิดขอให้ ลูกและครอบครัวเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมมันก็เห็นกันตายเนี่ยทุกวันนี้ที่ลานองค์ปู่ก็ เจริญรุ่งเรืองนะ สายลุงพลป้าแตนนี่ก็ทำบุญทำทานมาตลอดตั้ง4 ปีนะและอีกฝั่งหนึ่งไม่เคย เห็นข่าวว่าไปทำบุญอะไรที่ไหนเลยแม้กระทั่งน้องชายยังออกมาแฉว่าไม่เคยเข้าวัด หนำซ้ำล่าสุดนี้ก็ยังมีการที่ข่มขู่อีกนะขู่น้องสาวของตัวเอง ชนิดที่ว่าจะให้ลูกเหล็กกันเลยอ่ะจะให้ลูกปืนกันเลยอ่ะเห็นไหม มันมีอะไร ลึกซึ้งมันมีอะไรที่ แอบแฝงในบ้านสี่หลังนั่นแหละ บ้านสี่หลังนี้เขารู้ความจริงอะไรคืออะไร คำโกหกใดๆก็ตามที่โกหกออกมาและจะให้มันเป็นความจริงในโลกมนุษย์นี้ไม่มีครับไม่สามารถที่จะเป็นไปได้นะครับถึงแม้ว่าคดีในชั้นศาลตัวนี้ถึงแม้จะออกมาในลักษณะที่ลุงพลถูกจำคุกถูกศาลตัดสิน ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าศาลสูงอีกสองศาลที่จะคัดกรองความจริงคืออะไรความบริสุทธิ์คืออะไรยังมีอีกสองศาลที่คัดกรองอยู่นะครับ ในสภาพหลักฐานความจริงของประชาชนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกมนุษย์ แล้วก็ ของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมันคนละอย่างคนละส่วนกันเลยอะนะ ยิ่งเหตุการณ์ที่ว่าลุงพล อุ้มหลานแอบไปซ่อนนี่เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นจริงในโลกมนุษย์ครับมีแต่ความมโนนะหาว่าป้าแตนร่วมกันอำพรางศพนี่ไม่มีเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นจริงในโลกมนุษย์นะครับมีแต่ในโลกของจินตนาการที่ กลุ่มหนึ่งพยายามยัดเยียดให้นะครับ ทุกวันนี้เขามีความสุขกันที่ไหน น้องชายก็ออกมาแชร์อยู่ทุกวี่ทุกวันเนาะ เอาง่ายๆก็แล้วกัน สมมุติว่า FC นี่คุณไปฆ่าหลานคุณนี่ คุณทำได้ไหมคุณไปฆ่าหลานคุณดื้อๆนี้ ทำได้ไหมครับ ถ้ามีเหตุจูงใจอะไรสักอย่างจะไปทำหลานตนเองทำได้ไหม ลองถามใจตนเองลองถามเอาความจริงมาพูดกันใครทำได้บ้าง โดยที่ไม่มีเหตุ จูงใจไม่มีแรงจูงใจอะไรสักอย่างไม่โกรธแค้นไม่เกลียดอะไรก็สักอย่างแล้วจะไปฆ่า ไปทำร้ายเด็ก มันเป็นไปได้ไหมครับในโลกมนุษย์นี้ นอกจากเสียว่าบุคคลคนนั้นติดยาคลั่งยาอย่างหนัก แปลว่าไม่มีสติ ไม่สามารถควบคุมสติได้แล้วนั่นแหละถึงไปฆ่าคน ที่เขาไม่รู้จัก แม้กระทั่งพ่อแม่ของเขาเขาฆ่าได้ ซึ่งเขา คนคนนั้นเขาเสพยาทำให้สตินี่ ไม่เป็นตัวของตนเองเพราะ พิษยาเสพติดทำลายสมองเขาทำให้เขาเป็นคนคลุ้มคลั่งไปฆ่าผู้บริสุทธิ์ โดยที่ไม่มีการโกรธแค้นกันนี่แหละ คนที่จะฆ่ากันได้แต่ลุงพลนี่สติสัมปชัญญะครบทุกอย่าง นะครับ เหตุการณ์ต่างๆ FC ทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่แรกก็รู้ดี ว่ามันไม่เกิดขึ้นจริงนะลุงพลอยู่ที่สวนยางกับ แม่ของเด็กนะครับ แต่ก็ช่างเถอะ ใครจะสร้างกรรมสร้างเวรยังไงทุกวันนี้กรรมเวรก็กำลังสนองกันอยู่นะส่วนผู้ที่ถูกกระทำตอนนี้ชีวิตก็มีความสุข ถึงแม้จะมี288ปัก เป็นชนักปักหลังอยู่แต่ เขาก็ยังมีความสุขเพราะเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมอีกสองศาลต้องกลั่นกรองนะครับ ยังมีความยุติธรรมกลั่นกรองอยู่เชื่อว่า ศาลชั้นต้นจะตัดสินไปแล้วจะต้องติดคุกอันนี้ไม่ใช่นะครับ หากศาลชั้นต้น ตัดสินจำคุก ถ้าจำเลยนั้นเขารู้ว่าเขาผิดจริงเขาก็ต้องยอมรับสารภาพ แต่สำหรับของลุงนี่ลุงเขาไม่ได้ทำเขาก็ต้องสู้คดีให้ถึงที่สุด ผมก็เชื่อมั่นว่าศาลอีกสองศาลนี่คัดกรองอย่างดีเลยนะครับ แม้แต่คำพิพากษายังมี ความเห็นแย้งของหัวหน้าศาลแล้วก็อธิบดีหัวหน้าศาลเลยยังเห็นแย้งอยู่เห็นไหมมันมีข้อแย้งอยู่มันไม่ชัดเจน เมื่อถึงศาลสูง ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานี่ ศาลสูงเนี่ยยิ่งเคร่งครัดนะครับ มันไม่มีใครที่ไหนหรอกครับไม่มีแรงจูงใจอะไรทั้งสิ้นจะไปฆ่าเด็กตายนี่ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับมันมีข้อสงสัยมากมายเลย ของลุงพลป้าแตนนี้มีความสุขชีวิตมีความสุขเจริญรุ่งเรืองและมองอีกฝั่งหนึ่งหามีความสุขไม่ด่าทอกันทุกวัน มีความสุขกันที่ไหนแล้วครับ วันวันหนึ่ง ไม่มีทาง มีความสุข นะครับ กรรมใดก็ตามที่ก่อทำไว้ คนคนนั้นก็จะได้รับผลกรรมที่ก่อไว้นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำไม่ดีคุณก็จะต้องได้รับสิ่งที่คุณได้ทำคุณก็รู้ตัวคุณเองว่าจริงๆแล้วคืออะไรนะครับการใส่ร้ายป้ายสีทุกวันเนี่ย ดู มีอย่างที่ไหนใช่ไหมไปนับถือคนอื่นให้มาด่าพ่อด่าแม่ตนเองเนี่ยที่น้าชายออกมาแฉ แล้วก็น้องสาวออกมาแฉนะน้าสาว สองน้าออกมาแฉพี่สาวตนเองทุกวี่ทุกวันเลยมันมีอะไรลึกๆในนั้นอ่ะ เขารู้นะอะไรเกิดขึ้น นี่แหละวิบากกรรมพอเมฆหมอก ผ่าน ที่คลุมปกคลุมอยู่มันผ่านมัน กระจาง มันจางหายไปเคลื่อนหายไปความสว่างไสวในสติปัญญาของผู้คนหลักฐานต่างๆลองย้อนกลับเข้าไปดู เอาของเก่าๆมาดูใหม่นี่มันเห็นชัดเจนเลย นะครับผู้บริสุทธิ์ถูกกระทำนะครับ นะ เรื่องของศาลนะครับเป็นเรื่องของศาลปล่อยเข้าไป นู่นแหละ ชั้นฎีกา อุทธรณ์ฎีกาเดี๋ยวก็รู้ผลแล้วล่ะนะ สิ่งที่โกหกไม่สามารถเป็นความจริงได้ผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับ สำนวนของชาวบ้านกับสำนวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย ห่างต่างกันลิบลับเลยนะครับ ของชาวบ้านนี่เด็กหายก่อน9 โมงนะครับ ขนาดวันฌาปนกิจศพนะ พิธีกรยังพูดเลยประกาศออกไมค์นะ เด็กหาย9 โมงแม้กระทั่งแม่ของเด็ก เด็กหาย9 โมงพี่สาวเด็กก็ยังพูดเลยตื่นมา9 โมง 1 นาที ไม่เห็นน้องแล้วนั่นแหละมันแสดงว่าน้องมัน หายไปก่อนที่ ลุงพลจะลงมาจากสวนนะครับลุงพลลงมาจากสวน 9.20 น.นะตามนาฬิกาของป้าแตนนี่หลักฐานชาวบ้านนะครับ แต่เราก็ไม่ว่ากันนะก็รอพิสูจน์ความจริงกันไปความจริงก็คือความจริงนะครับ ผู้บริสุทธิ์ยังไงยังไงก็ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่คัดกรองอีก2 ศาลนะครับ แต่ว่ากฎแห่งกรรมนี่แหละ คุณทำกรรมอะไรไว้แก่ญาติพี่น้องของคุณ ทุกวันนี้คุณก็ได้รับแล้ว ตกนรกทั้งเป็นนะ ในอนาคตอีกหากวันหน้าลุงรอดจากคดีนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณไปจนตายนั่นแหละ คุณจะทุกข์ใจเป็นจนตายนั่นแหละเนาะ คนที่สร้างกรรมสร้างเวรแก่ญาติพี่น้องอย่างไม่น่าที่จะทำกันเลย เพราะความหลงผิดนะ ไม่รู้ละ ขนาดลูกตัวเองตายนี่ ตัวเองยังไม่กระตือรือร้นที่จะค้นไปหามันผิดวิสัยความเป็นพ่อเป็นแม่ของ ของลูกอะนะ ขนาดรู้ว่ารองเท้าอยู่ไหน ก็ยังไม่กระตือรือร้นอะไรเลยนั่งเฉยยิ้มเฉย นั่นแสดงว่าเขาต้องรู้แล้วล่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาแอบขึ้นเขา สองคนผัวเมียไปทำอะไรกัน แล้วก็ยังมีคำ สัมภาษณ์ของคุณยายคนหนึ่งที่บอกว่า สัมภาษณ์รายการทีวีด้วยนะนักข่าวช่องทีวีช่องใหญ่ด้วยที่ไปสัมภาษณ์นะคลิปนี้มานานแล้วล่ะ ที่บอกว่าพ่อมันก็ช็อกมาครั้งหนึ่งแล้วที่เห็นลูกเห็นศพลูกมัน ก็มีสื่อสัมภาษณ์ยายคนหนึ่งที่เคยบอกว่า พ่อมันก็ช็อกมาครั้งหนึ่งเมื่อเห็นศพลูกมันอย่าให้มันขึ้นไปเลย ช่องดังด้วยนะช่องข่าวทีวีช่องดังด้วยที่ออกคลิปเนี้ย สัมภาษณ์เลยเห็นหน้าเลยแหละนะ แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วช่องอะไร